สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราพามาดูนะครับ พื้นที่ที่เรากำลังจะย้ายเข้ามาอยู่นะครับผม ก็ เหตุผลที่เราจัดโปรโมชั่นยุบร้านนะครับ สาขาหนึ่งที่วัดโสธรนะครับ ก็คือเราจะย้ายมาอยู่รวมกันตรงนี้นะครับผม ย้ายมาอยู่รวมกันตรงนี้นะครับ อยู่ถนนสิริโสธรนะครับผมสิริโสธรเส้นบางปะกงฉะเชิงเทรานะครับผมลูกค้า ขวามือทางนี้นะครับ ขวามือทางนี้ครับ ก็ถ้าตรงไปงี้ก็จะ ไปบางปะกงเลี้ยวซ้ายไปชลบุรีเลี้ยวขวาไปมอเตอร์เวย์ไปพระราม2ไปอะไรนู่นนะครับผม เนี่ยครับถ้าตรงไปงี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่มาจากจะมาแปดริ้วก็ จากสมุทรปราการก็ตรงเข้ามานี่ครับ จากกทมก็ตรงเข้ามานี่ลงมอเตอร์เวย์ตรงมานี่ จากชลบุรีนะครับ ลงมอเตอร์เวย์ก็ลงตรงมานี่ครับ แล้วก็ เนี่ยครับมาอยู่ซ้ายมืองี้ ถ้าตรงไปข้างหน้าครับ ตรงไปอีก 3 กิโลแล้วเลี้ยวขวาก็จะเป็นเส้นทางเข้าวัดหลวงพ่อโสธรนะครับผม ตรงไปอีก 3 กิโลเลี้ยวขวาก็จะเป็นเส้นทางเข้าวัดหลวงพ่อโสธรผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนถึงทางแยกเข้าวัดโสธรนะครับ 3 กิโลนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะมาต่อเติมนะครับผม อันนี้เรามาทำเสริมนะครับ เรามาทำเสริม ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านใหญ่เลยนะครับ ผมใหญ่กว่าที่สาขาโสธรนะครับ ใหญ่กว่าเป็นเท่าตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวช่องนี้นะครับ ช่องนี้เราจะเปิดหมดเลยครับผม เราจะเปิดให้เชื่อมต่อกับตรงนู้นนะครับผม เปิดให้เชื่อมต่อกัน ตรงนี้รื้อเปิดหมดเลยนะครับรื้อเปิดหมดเลย ก็จะเป็นร้านใหญ่ ๆ แบบนี้แหละครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ลองแวะดูนะครับผมลองแวะ วันข้างหน้าหรือว่าต้นเดือนหน้าครับ เราจะย้ายมาลูกค้าหาร้านไม่เจอนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ครับ 0850828881 นะครับผม ร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้จริงครบวงจรนะครับผม นี่ครับเป็นโต๊ะตู้เตียงอะไรต่างๆ นานานะครับ ครบวงจรเลยนะครับผม นี่ครับ และก็จะขยายมาตรงนี้นะครับผม ลูกค้าก็จะโอ้โหเป็นแหล่งเฟอร์นิเจอร์ ลูกค้าจะเดินเลือกซื้อเลือกหาได้แบบเต็มที่เลยครับผม ร้านใหญ่เลยครับ ลูกค้าเดินเลือกซื้อเลือกหาเต็มที่เลย มีโต๊ะตู้เตียงอะไรเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยนะครับผมก็ ท่านที่เคยติดตามผลงานอยู่นะครับ ก็จะรู้นะครับว่าคุณภาพสินค้าและงานฝีมือของเราเป็นอย่างไรนะครับผมก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ซื้อแล้วก็ต้องกลับมาซื้ออีกนะครับผมซื้อแล้วก็จะส่วนมากก็จะกลับมาซื้ออีกนะครับผมหรือว่าท่านที่ไม่เคยมานะครับ ก็ลองเปิดใจนะครับผมลองเปิดใจมาเที่ยวมาชมดูก่อนนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ มาเที่ยวมาชมมาดูครับผมมาเที่ยวมาชมมาดูนะครับผม ของแบบนี้ต้องเห็นกับตานะครับ ต้องเห็นกับตานะครับ ถึงจะรู้นะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เรา จะเทปูนนะครับทำการเทปูนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เพิ่งจะได้ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับผมเดี๋ยวต้องต่อข้างหลังต่ออะไรไปอีกยืดยาวนะครับผม แต่ว่ากำหนดสิ้นเดือนนี้นะครับผมกำหนดสิ้นเดือนนี้เราจะย้ายเข้ามาอยู่นะครับผม นี่นะครับ ถ้ามาจากทางนู้นนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นพวกขนมปูกะเอนะครับ ตรงนั้นจะมีไฟแดงนะครับ แล้วก็มีขนมบ้านอุ่มนะครับผม นะครับร้านเราก็จะเป็นนี่ครับสองช่องเสาไฟใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับผม ร้านใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ขวามือนะครับ ถ้าออกมาจากวัดโสธรออกมาจาก เส้นบางค้าอะไรนะครับเลี้ยวซ้ายจะมาทางบางปะกงสังเกตง่ายๆนะครับ ซ้ายมือจะมีปั๊มคาวเทคนะครับผม ถ้าเจอปั๊มคาวเทคแล้วก็เตรียมยูเทิร์นกลับมานะครับ เตรียมยูเทิร์นกลับมานะครับผม 0850828881 นะครับ 0898583141 นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมครับ สวัสดีครับผม